สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Gangstar Channel นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Gangstar Vegas กันนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหมวกแบบ ไม่เอาไม่เอาหมวกนี้ละเกลียด ไม่เอาหมวกนี้แล้วไปไป จุบตรงนี้ตรงนี้ เป็นแบบนี้ด้วยใช่ดิ มันคือมันเคยอยู่กับเรามานานนะ มันตั้งนานแสนนานเนี่ยหมวกแก๊งเลย หมวกของแก๊งนะอ๋อ แต่มันไม่ค่อยเท่เลยแต่พอใส่นี้มันเท่กว่านะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแบบ เดี๋ยวปิดปิดด้วย โอเคปิดเรียบร้อยไป ไปนะ อ๋อ ชุบนี่มีลิงมีลิงมีลิงโอ้ลืมบอกไปคลิปนี้ไม่ใส่ intro นะเกลียด ไม่อยากใส่ intro นะ ปุ๊บอืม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  จุบนี่ จะตกโอ้ จุบอ้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อยากได้บริการปะไม่ใช่นี่ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหยุดรถคันนี้ไอ้บ้าไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ เอาใหม่ฮะอือหือทนตลอด มาเอาบริการนะ ผมว่าใครเขาใครเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ไงเผื่อเผื่อนะ เผื่ออาจจะยังไม่รู้กันนะว่ามันเป็นยังไงกันอาจจะยังไง หรือว่ารู้กันหมดแล้ววะโอ้ช่างมาเถอะแต่เพื่อนผมยังไม่รู้นะ จุ๊บงอ เนี่ยโอ๊ยอืมจะไปไหนน้องเอ้ามันไปทางนี้ โอ้ยช่างมาเถอะไม่เอาคันนี้ละไปกันอื่นดีกว่า อืมอืดมาแล้ว ชึบ เอารถคันข้างหลังมันเนี่ย ขั้นแรกนะ แบบนึง เฮ้ยเฮ้ย fuck you ขอไปสำหรับคำหยาบด้วยนะ โอ้ย ไม่ได้สักทีโอ้โหโอ้ย อืม อืมเมื่อกี้ชวนเมื่อกี้ อืม อืม คลิปต่อไปโปรโมท channel เพื่อนผมเดียว อืมเชิญเข้าไป เฮ้ย อืมอืมอืม เจอลูกกระเป๋าต้องไปฆ่ามาสักก่อนโอ้ติดรถด้วยเยี่ยม ติดรถนังใช่ไหมติดรถนังใช่ไหมติดรถนังใช่ไหม โอ้ยตำรวจ ตำรวจนี่ยุ่งจัง เดี๋ยวมาติดบั๊ก เฮ้ยติดบั๊ก ไอ้ ตายไปใส่ไอ้ตำรวจนี่ด้วย อะไรวะเนี่ยปืนอะไรเนี่ย โอ้ยปืนกลมือเหรออันนี้ไงเนี่ย เนี่ยโอ้ เอา คลิปนี้สั้นๆเลย นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ